การเรียนรู้วัฒนธรรมองค์กร วัฒนธรรมองค์กร หมายถึง ระบบของการมีส่วนร่วมที่เกิดจากการกระทำ ค่านิยม ความเชื่อ เจตคติ อุดมการณ์ของสมาชิกในองค์กร รวมถึงพฤติกรรมที่มีการปฏิบัติกันอย่างสม่ำเสมอ เป็นบรรทัดฐานของกลุ่มที่คาดหวังหรือสนับสนุนให้สมาชิกปฏิบัติตามและเป็นสิ่งที่ทำให้องค์กรหนึ่งแตกต่างจากองค์กรอื่น ๆ วัฒนธรรมองค์กร องค์กรเป็นสถาบันหนึ่งทางสังคม ซึ่งมีทั้งประเพณีที่พึงปฏิบัติและกฎเกณฑ์ที่เป็นลายลักษณ์อักษรและมีกฎระเบียบแบบแผน วัฒนธรรมเป็นสิ่งที่ทำให้ประชาชนหรือพนักงานเกิดความรู้สึกว่าเขาควรปฏิบัติอย่างไร และอะไรที่เขาควรจะต้องทำ วัฒนธรรมองค์กรจึงเป็นแบบระบบค่านิยมและบรรทัดฐานที่พนักงานในองค์กรถือปฏิบัติร่วมกัน วัฒนธรรมองค์กรแบ่งออกเป็นสี่ประเภท คือ วัฒนธรรมแบบปรับตัว วัฒนธรรมแบบมุ่งผลสำเร็จ วัฒนธรรมแบบเครือญาติ วัฒนธรรมแบบราชการ วัฒนธรรมแบบปรับตัว วัฒนธรรมแบบปรับตัวเกิดขึ้นจากการที่ผู้นำเชิงกลยุทธ์มุ่งสร้างค่านิยมใหม่ขององค์กร ที่เอื้อต่อการเพิ่มขีดความสามารถในการตีความหรือคาดการณ์ภาวะแวดล้อมภายนอก เพื่อให้เกิดพฤติกรรมในองค์กรที่สามารถตอบสนองได้ตลอดเวลา วัฒนธรรมแบบมุ่งผลสำเร็จ วัฒนธรรมแบบนี้คือการมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนของเป้าหมายองค์กร ผู้นำมุ่งเห็นผลสำเร็จตามเป้าหมาย
เช่น ตัวเลขยอดขาย เพิ่มผลประกอบการ มีกำไร หรือมีเปอร์เซ็นต์ส่วนของตลาดสูงขึ้น เป็นต้น วัฒนธรรมแบบเครือญาติ วัฒนธรรมแบบเครือญาติ ให้ความสำคัญของการมีส่วนร่วมของพนักงานภายในองค์กร เพื่อให้ความสามารถพัฒนาตนเองให้พร้อมที่จะรองรับการเปลี่ยนแปลงต่างๆ
เน้นความต้องการของพนักงานมากกว่าวัฒนธรรมแบบอื่น ๆ ดังนั้นองค์กรจึงมีบรรยากาศของมวลมิตรที่ร่วมกันทำงานคล้ายอยู่ในครอบครัวเดียวกัน วัฒนธรรมแบบราชการ เป็นวัฒนธรรมที่ให้ความสำคัญต่อภาวะแวดล้อมภายใน ความคงเส้นคงวาในการดำเนินการ เพื่อให้เกิดความมั่นคง วัฒนธรรมแบบราชการ จะมุ่งเน้นด้านวิธีการความเป็นเหตุผล
ความมีระเบียบวินัยของการทำงาน มุ่งเน้นเรื่องให้ยึดและปฏิบัติตามกฎระเบียบ ยึดหลักการประหยัดความสำเร็จขององค์กรเกิดจากความสามารถในการบูรณาการและความมีประสิทธิภาพ
วัฒนธรรมยังสามารถแบ่งได้ดังนี้ วัฒนธรรมองค์กรอัจฉริยะ วัฒนธรรมลักษณะสร้างสรรค์ วัฒนธรรมองค์กรแห่งการเรียนรู้ วัฒนธรรมองค์กรแห่งการตื่นรู้ วัฒนธรรมองค์กรการเปลี่ยนแปลง การเกิดขึ้นและการดำรงอยู่ของวัฒนธรรมองค์กร การเริ่มต้นของวัฒนธรรม ไม่ว่าจะเป็นขนบธรรมเนียม ประเพณี และวิถีทางในการกระทำสิ่งต่างๆ ส่วนใหญ่แล้วมาจากสิ่งที่เคยมีกระทำมาก่อน และเป็นความสำเร็จของผู้ก่อตั้งหรือผู้ที่ได้ริเริ่มบากบั่นมา ผู้ก่อตั้งองค์กรมีอิทธิพลสำคัญต่อการสร้างหรือการริเริ่มวัฒนธรรมองค์กร พวกเขาจะมีวิสัยทัศน์ว่าองค์กรควรจะเป็นอย่างไร และมีการถ่ายทอดไปยังสมาชิกขององค์กร
วิธีการสร้างวัฒนธรรมองค์กร ขั้นตอนที่หนึ่ง ทำความเข้าใจ ขั้นตอนที่สอง ลงมือปฏิบัติ ขั้นตอนที่สาม มีส่วนร่วม ขั้นตอนที่สี่ ความร่วมมือ และขั้นตอนที่ห้า ต้องมีความรับผิดชอบ
หน้าที่ของวัฒนธรรมองค์กร ให้ความรู้สึกเป็นเอกลักษณ์ กระตุ้นความผูกพันร่วมกัน
ส่งเสริมให้เกิดความมั่นคงของระบบสังคมภายในองค์กร มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมของบุคคลและกลุ่มในองค์กร
การเรียนรู้วัฒนธรรมองค์กร วัฒนธรรมองค์กร หรือองค์กร หมายถึง สิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นทั้งหมดในองค์กร หรือองค์กรนั้นๆ ซึ่งนำไปสู่ความเจริญงอกงาม ตามเป้าหมายที่ได้วางไว้
กลายเป็นองค์กรที่มีความเจริญอย่างยั่งยืน จึงเป็นวิถีทางที่คนในองค์กรส่วนใหญ่หรือทั้งหมดยึดถือปฏิบัติ และทำงานร่วมกันสร้างความเจริญงอกงามให้กับองค์กร วัฒนธรรมและบรรยากาศขององค์กร
บรรยากาศองค์กรและวัฒนธรรมองค์กรต่างเป็นสิ่งที่จำแนกหรือแยกแยะองค์กรหนึ่ง ๆ ออกจากองค์กรอื่น ๆ และสามารถส่งผลหรือมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมของบุคคลหรือผลการปฏิบัติงาน